เรามาทำโจทย์ปัญหากันนะคะ C ลบ A C ลบ A C ลบ A ที่มันเหมือนกันก็คือแปด อืม แล้วก็ B intersect C B intersect C ก็คือ สอง สี่ หก นะคะ เพราะเลขที่เหมือนกัน แล้วก็แปด complement เอาเลขที่ว่า อยู่ในเอกภพแต่ไม่เอาแปดนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบนั่นเอง ลบด้วย สอง สี่ หก อืม แล้วก็เลขนี้นะคะ ลบด้วย ด้านหน้าลบด้วย สอง สี่ หก ก็ลบมาว่าสอง สี่ หก ก็ได้ ก็ได้ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบ นี่คำตอบ นะคะ แล้วก็ในรูปภาพ A ลบ B C นะคะ สอง สี่ หก แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบ แล้วคือระบายคำตอบได้เลย ก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบ นี่ นี่คำตอบของเราเสร็จแล้วนะคะ